อานิสงส์การสร้างพระพุทธรูป จัดว่าเป็นพุทธบูชา ถ้าในกรรมฐาน จัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าตายจากคนไปเกิดเป็นเทวดา รัศมีกายสว่างไสวมาก การสร้างพระถวายเพื่อเป็นพุทธบูชา ทำให้มีรัศมีมากเป็นคนสวย ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า พุทธปูชา มหาเตชะวันโต แปลว่า การบูชาพระพุทธเจ้า มีเดชอำนาจมาก โอวาทธรรม พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ